สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาหากินข้าวกับคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะ มาหากินพริกโดดไปเผ็ดคัก แต่ผักๆ เลยค่ะ นะคะ พี่น้อง ซดต้มยำฮ้อนๆ เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหล สำหรับคนมักหน่อไม้คือหนูแซ่บค่ะ เผ็ด ไปกินน้ำพี่น้อง มาหน้าสดเลยเด้อค่ะ แซ่บแซ่บ ถ้าแต่งตัวบ่เรียบร้อย ก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อค่ะพี่น้อง เผ็ด บักพริกโดดหน่วยหนึ่ง กินแต่หน่อไม้มันก็แสบท้องอยู่ แสบท้องค่ะพี่น้อง แต่ว่าความชอบนะคะ พี่น้องสิว่าเผ็ดปานนี้สิกินมันเฮ็ดหยัง มันมักพี่น้อง กินบักพริกโดดลงไปเมื่อกี้ ต้มยำก็กินบ่ได้ มันฮ้อน ฮ้อนกับเผ็ด ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซื้อเด้อค่ะพี่น้อง เจ้านายซื้อเป็นถุงมา นี่ค่ะ บักพริกโดด หน่วยที่เฮ็ดหนูแบบน้ำหูน้ำตาไหลเลย พี่น้องแนมเห็นบ่ เฮ้ย กลืดกาดกลืดกาด มีน้ำมูกอะ ต้มยำก็มีค่ะ แต่กินบ่ได้ มันฮ้อน โอ้ย พี่น้องขอโทษอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ พี่น้องก็สิว่าเผ็ดก็สิมากินให้เบิ่งเฮ็ดหยัง อยากให้เห็นว่าเฮ็ดแล้วก็กินนะคะพี่น้อง อยากให้รู้ว่าทุกเมนูที่เฮ็ดน่ะ กินได้ แซ่บ ถึงสิบ่มีมาตรฐานปานใดก็ <laughs> แซ่บสำหรับหนูค่ะ ถืกปากหนูนะคะพี่น้อง ซดต้มยำจักบาทเนี่ยค่ะ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด พี่น้องเอ้ย ไก่ก็โคโลเคเล แซ่บอีหลี พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ถ้ามีผัก บักแตง บักเขือมากินกับ ก็แฮ่งแซ่บค่ะ อ้าย เผ็ด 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 คั่วหนู คั่วแบบสู้ชีวิตมาก เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวสามเวลาค่ะ เช้า กลางวัน เย็น เบิ่งผู้เฒ่านำ แล่นเฮ็ดกับข้าวนำให้คนในบ้านกิน พาผู้เฒ่าไปข้างนอกนำ หาหมอนำ ซื้อของนำพี่น้อง ตัดผม อาบน้ำ ป้อนข้าว อยู่ในนี้เบิด เผ็ดเผ็ด แซ่บ เผ็ดบ่ไหว ไปละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแบบบ้านๆ เฉพาะกิจนะคะพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็กินให้เบิ่งเลย เพราะว่าเดี๋ยวสิว่าเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ แต่บ่กิน หรือว่ามันกินได้บ่หยังซี้นะคะพี่น้อง คั่วหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แซ่บเต็ม 10 ค่ะ บ่หัก แต่ว่าอย่าใส่บักพริกหลายคือหนู นี่ค่ะ โอ้ย เฮ็ดหนูน้ำหูน้ำตาไหล เผ็ด ไปละค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า เมนูอาหารคือเก่านะคะ ก็จะมีกินบ้าง อิหยังบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดแต่กับข้าวก็บ่ฮู้สิเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งเนาะค่ะ ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ